สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเจเป็ก Pekky the Angel นะคะและสำหรับวันนี้เฮ้ย เจ๊แต่งหน้าพลาดปะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะไม่ใช่ล้อเล่นจริงๆก็คือวันนี้เราจะมารีวิวแปรงแต่งหน้ากันแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ลองรีวิวไปแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้มาถ่ายทีหลังมันก็เลยจะเป็นหน้าแบบนี้ซึ่งเราได้ลองแต่งกันมาเรียบร้อยแล้วก็เลยแบบเอ้ยเห็นว่ามันก็น่ารักดีใสๆธรรมชาติก็เลยแบบว่าเอามาเปิดแบบนี้แหละอะวันนี้เราจะมารีวิวเซตแปรงแต่งหน้าของ Supermom Brand นะคะเซตนี้เป็นเซต Big Daughter นะคะซึ่งจะมีแปรงอยู่ด้วยกันถึงยี่สิบหกชิ้นนะคะซึ่งหลังจากที่ลงรูปไปแล้วเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยแล้วก็แบบเป็นเซตใหญ่อลังการดาวล้านดวงคนก็ถามมาว่าเฮ้ยเจ๊ถามจริงเจ๊ต้องใช้แปรงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันเยอะขนาดนี้แล้วเจ๊ใช้อะไรยังไงบ้างแล้วก็มีหลายๆคนเขียนมาถามว่าพี่คะถ้าเกิดว่าหนูอ่ะจะใช้หนูต้องใช้แบบไหนบ้างเลือกมาให้หน่อยสิหนูควรจะซื้ออะไรยังไงเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเรามาทำคลิปบอกกันเลยดีกว่าว่าเออถ้าเราไม่ได้เป็นช่างแต่งหน้าหรือว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่าใช้แปรงเยอะขนาดนี้เนี่ยเราควรจะใช้ยังไงแต่ว่าจะมารีวิวแต่ละตัวให้ฟังกันด้วยให้ครบเซตจะได้ไปตัดสินใจเองว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนอะไรยังไงแล้วมันเหมาะกับสไตล์การแต่งหน้าของเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็ชอบแต่งหน้าแบบ smoky eye บางคนก็ชอบแบบว่าหนูชอบตาใสๆค่ะแนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละแบบเนี่ยของการแต่งหน้าเนี่ยสไตล์เนี่ยก็จะใช้แปรงไม่ในลักษณะที่ไม่เหมือนกันนึกออกไหมเราจะมาเริ่มกันจากกล่องแปรงเลยกล่องแปรงเนี่ยนะคะ Supermom Brand เนี่ยเขาใส่ใจผู้บริโภคมาก อยากจะแซวเจ้าของแบรนด์เขาไม่มีอะไรหรอกเออเขาใส่ใจจริงๆนะเพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยมันเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยพอมันเปิดมาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นกล่องในลักษณะเนี้ยแล้วมันก็จะหยิบจับเห็นทุกอย่างชัดเจนง่ายดายมันจะไม่เหมือนในลักษณะที่เป็นกระปุกเคยเห็นไหมที่เป็นกระปุกแล้วเปิดฝาออกมาแล้วต้องมามาเลือกอีกทีแน่นอยู่ในกระปุกเนี่ยแต่แบบเนี้ยมันจะเห็นชัดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเวลาปิดก็จะเป็นปิดแล้วเป็นแบบอย่างเงี้ย มันก็จะพกง่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็แอบชอบวิธีการเปิดแล้วเห็นหมดเลยไม่ต้องมานั่งเลือกอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความงวยงงในการใช้แปรงเนี่ยมันก็เยอะนะเพราะพูดจริงว่าตอนได้รับมาตอนแรกเนี่ย การ์ดที่ให้มาเป็นแบบนี้ค่ะ การ์ดที่เขาให้มานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะมีรูปแปรงอยู่ยี่สิบหกอันนะคะแล้วก็มีตัวหนังสือตัวเล็กมากนะคะวันหลังรบกวนส่งมาพร้อมแว่นขยายนะคะคุณนายดูแล้วแบบว่ากว่าจะอ่านได้แต่ละตัวกว่าจะเอามาแปลก็เลยตัดสินใจว่าทำวิดีโอนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณนายชอบนะคะก็ write เป็นซีดีนะคะแล้วเสียบไปกับกล่องแปรงนะคะเผื่อคนซื้อเขาจะได้ไปเปิดซีดีเป็นวิธีการใช้ดูนะคะคุณนายโอเค เราไม่แซวกันแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวแปรงกันเลยว่า ยี่สิบหก อันตรงนี้นะสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ใช้ยังไงในส่วนของงานตานะจ๊ะเราจะมาเริ่มกันเลยเป็นส่วนแรกก็คือว่าแปรงที่อยากให้มีเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณแบบสี่แบบด้วยกันนะอย่างแรกที่ควรจะมีก็คือแปรงแบนจ้ะแปรงแบนตัวนี้นะคะที่เจ recommend เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ก็คือเนี่ยลักษณะของแปรงแบนอย่างที่บอกก็มันแบนนึกออกไหมอะจับไม่ดีมันเลยไม่แบนใช่ไหมโอเคตอนนี้มันแบนแล้วเนี่ยจะเป็นแปรงแบนถามว่าทำไมต้องมีตั้งหลายไซส์เนี่ยเจ๊มีตั้งหลายอันก็คือว่าตาแต่ละคนเนี่ยรูปลักษณะตาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันความกว้างความแคบของช่วงเนี้ยถ้าเกิดคนหมวยหน่อยก็อาจจะมีตรงเนี้ยแคบนิดนึงถ้าเกิดแบบเป็นเบ้าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเบ้าฝรั่งมาเลยก็อาจจะแบบมีช่วง crease หรือว่าช่วงตาที่เป็น lid เนี้ยใหญ่อย่างเงี้ยก็จะต้องใช้แปรงที่แบบว่าหัวแปรงใหญ่หน่อยซึ่งเขาก็เลยจะมีหลายไซส์ด้วยกันสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ด เก้า ศูนย์แปดแปด ศูนย์เก้าแปด อันนี้ไม่ใช่ใบหวยนะบอกว่ามันจะมีสามเบอร์ด้วยกันแล้วก็ลักษณะของแปรงที่ไซส์ไม่เท่ากันเนี่ยวิธีการใช้ก็จะแตกต่างกันไปตามส่วนต่างๆด้วยอย่างเช่นไซส์กลางเนี่ยเราก็อาจจะไว้ใช้ tap tap ตรงบริเวณกลางตาส่วนไซส์เล็กเนี่ยเราก็จะ tap บริเวณหางตาหรือหัวตาอะไรอย่างเงี้ยที่มันเล็กๆเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะใช้คนละสีแล้วก็ความที่แบบเออแปรงแบนเนี่ยบอกก่อนว่าวิธีการใช้เนี่ยจะมีอยู่สองวิธีหนึ่งก็คือจะใช้ tap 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 บริเวณนี้หรือว่าสองจะใช้ในลักษณะของ sweeping motion หรือว่ากวาดอย่างเงี้ยกวาดอย่างเงี้ยเออเพื่อให้ได้แบบว่าลักษณะของสีที่ชัดๆเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือลักษณะของแปรงแบนก็จะมา tap ให้ดูเดี๋ยวจะเลือกไซส์กลางนะแล้วก็ใช้ eyeshadow palette นี้ของ Supermom Brand เช่นกันนะจ๊ะอันนี้อ่ะเราจะเลือกสีที่เข้มหน่อยนะวันนี้เราจะไม่แต่งหน้าเน้นสวยแต่เราจะแต่งหน้าเน้นชัดโอเคปะเราก็มา tap บริเวณตาอย่างงี้เห็นไหม tap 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 ลงไปลักษณะการ tap เนี่ยค่ะมันจะได้ feeling เหมือนเหมือนเวลาคุณเอานิ้วกดอย่างเงี้ยเหมือนที่เวลาเราแต่งหน้าแล้วเราชอบเอานิ้วกดลักษณะมันจะเหมือนกันความแน่นมันจะคล้ายๆกันเราก็ tap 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 สีแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกในลักษณะของแปรงที่เป็นอันเล็กแบบนี้เราก็จะใช้อาอาจจะเป็นสีสีอื่นขอเป็นเน้นแล้วกันนะเน้นความชัดบอกแล้ววันนี้ เราก็จะ tap ตรงปลายตาตรงนี้นิดนึงแล้วอยากจะมีสีอื่นหรือข้างนี้นิดนึงซึ่งมันจะเข้าไปในซอกได้มากกว่าเพราะว่าไซส์มันเล็กกว่าอะไรเงี้ยขนตากระเพื่อมเลยเห็นไหมโอเคก็จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนของแปรงแบนอย่างที่หนึ่งอันที่สองจะเป็นลักษณะของแปรงกลมซึ่งไว้ใช้ลงสีตาแบบ smoky แต่ว่าเนื่องจากอันที่สองกับอันที่สามเนี่ยคนมักจะสับสนเพราะว่ามันคล้ายกันมากก็เลยจะเอามันมาเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะนี่จะเห็นว่าจะมีแปรงอยู่สองอันด้วยกันซึ่งมันกลมคล้ายกันมากคนที่แต่งหน้าเก่งแล้วก็จะรู้ว่ามันคืออะไรไว้ใช้ทำอะไรแต่คนที่ไม่รู้เนี่ยก็คือจะบอกว่า แปรงตัวนี้นะคะแปรงตัวนี้มันจะขนแน่นกว่าและสั้นกว่ามันจะจิกสีของอายแชโดว์แล้วเวลาทาออกมาเนี่ยสีมันจะชัดกว่าแล้วก็เน้นกว่าส่วนอันนี้อันที่เป็นฟูๆอันเนี้ยมันจะขนก็จะยาวกว่าและความบางของเส้นขนเนี่ยก็จะบางกว่าเวลาเราแต่งมันจะให้ความฟุ้งกว่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูสองตัวนี้แล้วแปรงลักษณะที่เป็นหัวกลมแบบนี้ค่ะเวลาใช้เราจะใช้ลักษณะวนๆวนๆเอาค่อยๆวนๆๆจะไม่เหมือนแปรงแบนเมื่อสักครู่นี้นะอาจจะลองจากตัวที่แน่นก่อนเลยโอเคจะลองสีไหนดีสีนี้ละกันชัดเจนโอเค อ่ะดูนะคะอันนี้คือตัวที่แน่นกว่า เวลาเราทาไปเนี่ย เราวนเห็นไหมสีมันจะค่อนข้างเข้ม pigment สีการจิกสีของมันน่ะเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าการจิกสีละกันมันก็จะค่อนข้างแน่นเป็นแบบนี้เราจะใช้ในลักษณะที่เราทำ smoky eye เนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้และอีกตัวหนึ่งที่ให้ดูเมื่อสักครู่ซึ่งเป็นแปรงที่ เอ่อฟูกว่ายาวกว่าตัวนี้สีเดียวกันนะคะ แต่เวลาวนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสีมันจะแบบ มันจะฟุ้งกว่ามันจะดูไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าอันแรกเห็นไหม นี่สีเดียวกันเลยนะแต่มันจะให้ความฟุ้งกว่า ซึ่งทีนี้เนี่ยเวลาเราทำ smoky eye เนี่ยนะ สองสองอันเนี้ยเราจะใช้คู่กันเห็นความแน่นของมันแล้วใช่ไหมเราจะใช้คู่กันก็คือเราจะใช้แปรงอันแรกเนี่ยค่ะลงไปที่ตาก่อน ลงก่อนสมมุติเราลงอย่างนี้วนๆ ตอนนี้มันก็จะได้สีที่ชัดแล้วเห็นไหมนิดเดียวเลยนิดเดียวก็ชัดขึ้นมาแล้ว ซึ่ง smoky eye เนี่ยเวลาเราไล่สีเนี่ยเราจะไล่จากตรงฐานตาตรงเนี้ยให้แน่นชัดที่สุดแล้วข้างบนเนี่ยค่อยๆเบลอค่อยๆฟุ้งซึ่งเราจะเอาแปรงอันที่สองนี่แหละเป็นตัวช่วยในการ เบลนมันให้มันฟุ้งออกมาฟุ้งออกมาข้างนอกแบบเนี้ย ขอบมันก็จะไม่มีขอบมันก็จะหายไปก็จะกลายเป็นว่าสีตรงเนี้ยมันจะกระจายออกไปฟุ้งๆส่วนข้างในมันก็จะแน่นๆอยู่ นี่ก็คือวิธีการใช้แปรงสองอันนี้ซึ่งเป็นเบอร์สองกับเบอร์สามที่ recommend ให้มีหรือควรจะมีแปรงอันที่สี่จะเป็นในลักษณะของการใช้กับขอบตาล่างหรือว่าใต้ตานะคะมันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายแบบหลายแบบมากทีเดียวเดี๋ยวจะเอายังไงดีอ่ะมันจะมีเลยลักษณะอ่ะอ่ะอันนี้แถมมาด้วยอันนี้จะเป็นแบบ pencil brush ตัวขวามือสุดเนี่ยตัวนี้จะคือ pencil brush ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตาบนและตาล่างซึ่งมันจะมีหัวกลมแล้วก็เล็กแล้วก็ค่อนข้างแน่นแล้วก็พุ่งๆหน่อยตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้ตรงบริเวณนี้ก็ได้ วนๆตรงนี้ก็ได้เพื่อเน้นสีทำ V shape อะไรประมาณนี้เวลาที่เราจะทำ V shape นึกออกไหมหรือเราจะใช้มันกับใต้ตาล่างก็ได้ มันก็จะได้ลักษณะฟุ้งๆหน่อยเป็นใต้ตาล่างที่ฟุ้งๆหน่อย คล้ายๆกับ smudger แต่มันจะเป็นอันเล็กอะ เราสามารถเน้นได้ด้วยตรงนี้ ในลักษณะของขอบตาล่างและวนก็ได้หรือ คุณไม่ถนัดคุณอยากมีเป็นแบบนี้ก็ได้ เป็นตัวแบนหรือตัวเฉียงอย่างนี้ก็ได้ซึ่งจะแตกต่างกันยังไงตัวแบนเนี่ยค่ะตัวแบนเล็กตรงนี้นะคือจริงๆแล้วอ่ะแปรงอ่ะถ้าเกิดมันเล็กเราสามารถจะเอามาทำเพิ่มเนื้อที่ให้ใหญ่ขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่จะทำให้มันเล็กเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงซึ่งเดี๋ยวจะบอกอีกทีละกันวิธีการถือแปรงโอเคอันนี้คืออะสมมุติว่ามันเล็กเป็นแบนเล็กอย่างนี้เราจะมาใช้ในส่วนของใต้ตาล่างเราทำยังไง มันมีอยู่ด้วยกันสองอย่างหนึ่งก็คือเราใช้กับสีที่เป็นแบบสมมุติ shimmer เราอยากจะ tap ตรงหัวตา เราก็อันแบนเล็กๆเนี่ยมา tap ตรงหัวตานี้ก็ได้ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบที่เรา tap ตรงหัวตา หรือเราอยากจะ tap สี เข้มตรงหางตา ก็ได้อีก เช่นกันบอกแล้วมันไว้ใช้กับใต้ตาหรือไม่ถนัดแปรงแบนค่ะพี่แล้วก็ไม่ถนัดแปรงกลมแบบ เล็กๆค่ะพี่หนูชอบเป็นแบบว่าเส้นคมๆหนูเป็นคนแต่งหน้าชัดโอเคก็ใช้แบบนี้เลยแบบที่เป็นแปรงแบนและเป็นหัวตัด ไว้ใช้กับใต้ตานะคะอันนี้ก็คือเราจะได้เส้นที่อ่ำอ่ำชัดเจน นี้ชัดไหมชัดชัดมาก ดูซิ นี่เห็นไหมเห็นขอบตาไหมเราจะได้ขอบตาที่ชัดคือจริงๆแล้วลักษณะแปรงแบบนี้ค่ะมันจะค่อนข้างคล้ายๆกับแปรง แปรงเขียนคิ้วเขาเรียกว่าแปรงอะไรแปรงที่ใช้ปัดคิ้วแต่ว่าเนื้อหรือขนแปรงเนี่ยมันจะนิ่มกว่าเพราะแปรงที่ใช้ปัดคิ้วเนี่ยมันจะแข็งกว่านี้หน่อยแล้วก็เวลาเอามาทาใต้ตามันจะเจ็บแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมันจะเรียกว่าอะไรมันจะนิ่มกว่าหน่อยเอามาทาใต้ตาแล้วมันจะไม่เจ็บเอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ยก็จะเห็นเป็นเส้นชัดในขณะที่ข้างเนี้ยก็จะเป็นแบบฟุ้งๆอย่างที่บอกโอเคอันนี้ก็เป็นอันดับที่สี่ที่อยากให้มีคือแปรงที่ไว้ใช้จัดการกับใต้ตาหรือว่าขอบตาล่างยังมีเบ็ดเตล็ดอีกสองอันที่เหลือสองตัวนี้เป็นแปรงที่ใช้กับตาแล้วแต่ชอบเลยก็จะมีตัวหัวตัดฟูๆแบบนี้แล้วก็จะมีตัวที่เป็นแบนๆแต่ว่าเป็นหัวมนด้วยตรงนี้ก็สามารถใช้กับเปลือกตาได้จะแทบจะ smudge จะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวที่เป็นหัวที่เป็นหัวตัดเฉียงๆแล้วฟูๆเนี่ยจะไว้ใช้คัดเบ้าอย่างเงี้ยก็ได้ในส่วนของงานงัดดั้งหรือว่างาน contour ต่างๆนะเราก็จะมีแปรงอยู่ด้วยกันอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงที่ไซส์พอเหมาะพอดีมากที่จะใช้ในการแบบงัดดั้งของเรา shading ข้างๆร่องจมูกก็คือเราก็จะเอาสีน้ำตาลบอกแล้ววันนี้เราไม่แต่งสวยนะวันนี้เราแต่งชัดอย่างเดียวสีน้ำตาลเนี่ย บริเวณนี้ นี่เอามาสำหรับงัดดั้งของเรานี่อยากมีจมูกหยดน้ำก็ปาดให้เป็นหยดน้ำเข้าไปนะคะสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดก็คือว่าเวลาบางทีที่เรางัดดั้งเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไร shading ตั้งแต่หัวคิ้วลงมาให้ต่อกันตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนงิ้วนึกออกไหมต่อมาตั้งแต่หัวคิ้วเลยแต่จริงๆวันนั้นไปเวิร์กช็อปกับ Urban Decay แล้วก็พี่แฟรงค์แห่ง Urban Decay บอกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยกะโหลกตาของคนเราเนี่ยเบ้าเนี่ยมันอยู่ในนี้นึกออกไหมรูปรูปกะโหลกอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยจะ shading หน้าเนี่ยเราควรจะ shading เนี่ยตามข้างในแนวแนวใต้เบ้ากะโหลกเนี่ยเขาเรียกอะไรเบ้าตาเนี่ยตรงเนี้ยแล้วลงมา แบบนี้ไม่ใช่มาตั้งแต่หัวคิ้วแล้วตรงมามันจะเป็นงิ้วอย่างนั้นไม่เอาอันนี้ก็เลยจะมาฝากบอกกันนี่ตั้งแต่เบ้าข้างในตรงนี้ ลงมา ตึ๊ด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 อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งแปรงที่ใช้ในงาน contour งัดดั้งได้อย่างดีโอเควันนี้จะเป็นงิ้วมากอ่ะขอบอกแต่งเอาชัดเท่านั้นโอเคอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามีดั้งเสร็จแล้วตัวนี้ตัวเดียวกันเราก็เช็ดก่อนตึ๊ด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 แอบเช็ดกับมือแล้วเราก็เอาสีขาวเนี่ย เห็นไหมไซส์เนี่ยมันจะได้พอดีเลยสำหรับไฮไลท์จมูกก็ได้หรือ คุณจะไฮไลท์ใต้ตาก็ได้ อันนี้ก็แนะนำให้มีนะคะสำหรับมือใหม่ที่ อยากจะมีงานงัดดั้งมีงานไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะเปลอะไปตรงจุดอื่นจะเป็นสองตัวซึ่งใช้ในงาน contour ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Angle Brush กับตัวที่เป็นหัวกลมๆตัวนี้เนี่ยลักษณะการใช้เนี่ยก็จะต่างกันตรงที่ว่าเจ้าตัว Angle Brush เนี่ยเดี๋ยวจะหยิบมาเอ่อเวลาที่เราจะ contour หน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถปาดมันลงมาได้อย่างนี้เลยปาดขึ้นและปาดลงได้นึกออกไหมมันจะเป็นองศาที่เฉียงพอดีกับหน้าเราเนี่ยปาดขึ้นและปาดลงได้เราจะทำช่วงนี้เนี่ยให้มันแบบนวลๆอย่างเงี้ยมันยากเพราะว่ามันเป็นหัวตัดนึกออกไหมมันก็จะแค่ปาดเข้าปาดออกอย่างเงี้ยให้เป็นสันให้เป็นเส้นอย่างเงี้ยสวยแต่ไอตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยมันจะลักษณะเป็นแบบกลมๆหัวมันจะกลมๆตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะทำให้มันแบบ กลมๆอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเพราะว่ามันดีไซน์มาเพื่อทำให้เป็นวนๆอย่างที่บอกว่าถ้าแปรงหัวกลมเนี่ยลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ circular motion เป็นกลมๆแบบนี้อย่างนี้นี่ก็ถึงได้บอกว่าอันเนี้ยแล้วแต่ชอบเลยถ้าใครชอบที่จะแบบ contour ที่จะแบบเป็นแนวนี้ก็ได้หรือใครโอ๊ยหนูไม่ชอบแบบไม่ต้องเฉดเป๊ะขนาดนั้นหนูชอบเป็นแบบนวลๆกลมๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้หรือว่าจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวของตัวที่ปัดแก้มเลยตัวนี้จะลักษณะเป็นกลมๆอยู่แล้วซึ่งเราสามารถใช้ปัดแก้มได้แล้วก็ใครที่คิดว่าไม่อยากได้ contour ที่เป็นเส้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันไซส์เนี่ยมันก็พอดิบพอดีอยู่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของแปรงปัดแก้มต่อมาก็จะเป็นเรื่องของแปรงที่ใช้กับนี่ รองพื้น ลักษณะแปรงรองพื้นเนี่ยก็จะมีอยู่สองหัวด้วยกันตัวหนึ่งจะเป็นหัวแบนอีกตัวหนึ่งจะเป็นหัวกลมใช้สำหรับลงรองพื้นแบบนี้ เอารองพื้นแตะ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 รองพื้นแล้วก็ป้ายแบบนี้ลักษณะขนก็จะแน่นๆฟูๆแต่ถ้าใครไม่ชอบแปรงกลมก็จะมีลักษณะของแปรงแบนเราก็จะใช้ตัวแปรงแบนตัวนี้ป้ายป้ายป้ายเข้าไปหรือว่า tap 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 เพื่อเพิ่ม layer ของมันทำให้รองพื้นเนี่ยหนาขึ้นก็ได้ก็จะเป็นแปรงรองพื้นสองแบบใครชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลือกเอานะจ๊ะ และแปรงฟู หัวกลมนุ่มตัวนี้ก็จะเป็นแปรงสำหรับใช้กับแป้งฝุ่นซึ่งเราก็จะใช้แตะแป้งฝุ่นแล้วก็ปัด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 ให้ทั่วหน้าแต่บางคนก็บอกว่าพี่คะหนูไม่ชอบใช้แปรงกับแป้งฝุ่นเพราะว่าเวลาปัดแล้วเนี่ยมันกระจายไปทั่วฟุ้งไปทั่วเลยหนูชอบใช้พัฟแล้วก็กดแป้งฝุ่นแล้วมากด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 แบบนี้มากกว่าอย่างนั้นเนี่ยก็ได้แล้วแต่ชอบแต่ว่ามันจะให้เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันบอกเลยว่าถ้าเกิดเราใช้แป้งพัฟเนี่ยแล้วเราเอ้ยถ้าเราใช้พัฟกับแป้งฝุ่นแล้วมากดเนี่ยมันจะได้ความแบบแน่นมากกว่าแต่ว่าถ้าเราอยากดูเป็นผิวมากกว่าอยากได้ความแบบ เบาๆอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัวแปรงเนี่ยปัดแป้งฝุ่นเราก็จะได้ความเบามากกว่า งานคิ้วนะคะเขาก็จะมีให้อยู่สองตัวด้วยกันเป็นตัวที่ไว้สำหรับปัดคิ้วให้คิ้วเป็นรูปเป็นทรงนี่นะตัวเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วข้างนี้มีหวีอันเนี้ย คือจริงๆแล้วแบบถ้าใครใช้มาสคาร่าคิ้วอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องใช้ก็ได้คุณก็เอาไอ้แปรงหัวมาสคาร่าคิ้วน่ะปัดไปก็ได้เช็ดเช็ดก่อนเช็ดเช็ดก่อนแล้วก็ปัดก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีเป็นเรื่องเป็นราวจะเอาแบบนี้ก็ได้และรองนางงามอันดับสุดท้ายของเราวันนี้ก็จะเป็นแปรงที่สำหรับใช้กับอายไลเนอร์ถามว่าทำไมถึงเอามาพูดที่หลังเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้อายไลเนอร์แบบดินสอแบบปากกากันไม่ค่อยนิยมใช้อายไลเนอร์แบบที่เป็นจิ้มจุ่มที่เป็นแบบครีมเพื่อมาปะเท่าไหร่ก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้ซึ่งตัวเหล่านี้ มีจุดประสงค์เดียวกันคือจะใช้จุ่มอายไลเนอร์ในแบบที่เป็นลักษณะของครีมนึกออกไหมแล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์ตรงขอบตาแบบนี้แต่มันจะแค่ให้ความถนัดไม่เหมือนกันบางอันก็หัวตัดบางอันก็แบนหรือบางอันก็เนี่ยอย่างอันเนี้ยหัวเล็กจุ๋มจิ้มจี้เดียวมากให้เส้นคมชัดเส้นคมกริบอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็หัวแบนเชนนึกออกไหมหรือว่าอันนี้จะใช้ใต้ตาก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้นิยมใช้กันมากส่วนอันดับสุดท้ายจริงๆของเราเนี่ยก็คือตัวนี้จ้า อาจจะดูไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไรแต่ถ้าเกิดปิดปุ๊บทุกคนจะรู้เลยว่ามันคือแปรงสำหรับทาลิปสติกหรือที่เราเรียกว่าพู่กันทาลิปสติกนั่นเองนะจ๊ะตัวนี้ก็ไว้สำหรับทาลิปสติกเอาละสำหรับเจ๊เจ๊จะเลือกอะไรถ้าต้องเลือกนะคะก็จะเลือกอ่ะแปรงแบนแบบขนาดกลางเพราะขนาดกลางเนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นตรงที่ tap ตรงกลางตาหรือข้างๆเนี่ยก็ได้แล้วจะบอกว่าการจับแปรงเนี่ยมันมีผลต่อการแต่งหน้านะเพราะเขาบอกว่าเวลาที่เราจับใกล้ในส่วนที่เป็นพู่กันแบบเนี้ยยิ่งเราจับใกล้เท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้สีที่ได้เนี่ยค่อนข้างเข้มมากขึ้นเท่านั้นจะสังเกตว่าถ้าช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาจะจับในลักษณะของตรงกลาง ด้ามแปรงหรือว่าตรงปลายด้ามแปรงเพื่อให้ได้สีที่ไม่เข้มมากเพราะว่าเขาถือว่าถ้าอ่อนเนี่ยยังเติมได้แต่ถ้าเข้มไปแล้วเนี่ยลบยากเวลาเขาจะแต่งหน้าเขาก็จะจับประมาณนี้เพื่อที่มันจะได้สีอ่อนๆและน้ำหนักมันก็จะได้เบามือกว่าหรือว่าจับตรงกลางถ้าอยากได้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยเห็นไหมลักษณะแค่การวิธีการจับแปรงเนี่ยก็จะทำให้สีหรือเอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วอะนอกเรื่องมากโอเคเลือกแปรงแบนอันกลางนะคะหนึ่งอันต่อมาเลือกแปรงกลมก็จะเลือกเป็นแปรงกลมที่ใช้ smoke ทำ smoky ตัวนี้อย่างที่บอกเนี่ยตัวนี้ก็ควรจะมีและเลือกแปรงฟุ้งๆหัวที่เป็นกลมๆฟุ้งๆนี้ที่ไว้ blend ให้ฟุ้งๆอีกอันนึงต่อมาในส่วนของใต้ตา จะชอบเป็นแปรงที่เป็นแปรงแบนตัวนี้เพราะคิดว่าทำได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็น tap หรือจะเป็นตรงนี้ก็ลากให้มันเบาๆค่อยๆลากมันก็จะได้ความฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้ ต่อมาในงานงัดดั้งอันนี้ก็พลาดไม่ได้ก็เลือกเป็นตัวงัดดั้งหนึ่งอัน และก็เลือกตัวที่ว่าใช้ contour ชอบที่เป็น angle brush ตัวนี้มาก เพื่อใช้ตรงเนี้ย มันง่ายดีแล้วมันก็เร็วดี และก็แปรงปัดแก้มก็ขาดไม่ได้ และสุดท้ายก็แปรงลงรองพื้นสรุปคือเดี๋ยวก่อนขอนับก่อนมีทั้งหมดกี่อัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปดอันเนี้ยเจเลือกซึ่งไม่ต้องห่วงเพราะว่า Supermom Brand เนี่ยเขาไม่ได้มีแต่เซตใหญ่เขามีเซตเล็กด้วยมีเป็นเซตกลางเซตเล็กเดี๋ยวจะเอารูปลงไว้ให้ถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูว่าตัวเองเหมาะกับแบบไหนชอบแบบไหน สำหรับวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครชอบเจรักเจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วย สวัสดีค่ะ